สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EartVer นะครับ ก็ แล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาทำการสรุปอัปเดตเรนโกคุกับอาคาสะนะครับผมนะ ก็การอัปเดตต่อจากนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าอัปเดตใหญ่กับอัปเดตที่แบบอัปเดตย่อยนะครับ แบบ อัปเดตใหญ่ก็คือที่เป็นตัวเลขครับ ก็อัปเดตเก้าอัปเดตสิบอัปเดตสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็จะสลับกันไปกับอัปเดตแบบนี้เนาะตอนนี้นะครับก็ได้ทำการลบอีเวนต์ของคิคิรัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเกาะใหม่มีฉายาใหม่มานะครับในอัปเดตนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเขาเรียกว่า auto เปิดบูโซฮาคินะครับ เปิดฮาคิเกาะ auto นั่นเองเผื่อใครขี้เกียจเข้าเกมมาแล้วก็ต้องกดเปิดทุกรอบนะครับ แล้วก็เผื่อตายด้วยนะครับ ตายแล้วต้องเปิดใหม่ ขี้เกียจกดเปิดเองก็กดตรงนี้เป็น on ไว้ครับ นะ เดี๋ยวลองรีตัวดูปึ๊บ นี่มันจะเปิดฮาคิเกาะ auto เลยนะครับนะประมาณนี้ อ่าแล้วก็ได้ไม่ได้เป็นการเอาเจ้าทะเลกลับมาแล้วนะครับนะก็ จะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้หมัดเจ้าก็จะมี วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง เนาะซึ่ง วี หนึ่ง นี่ได้จากผมก็ไม่รู้ว่ามันได้จากอะไรนะอันนี้ผม ไม่รู้อ่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้จากเจ้านะเออน่าจะ drop จากเจ้าโดยตรงเลยเพราะว่าที่ขายถูกลบออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ สำหรับหมัดเจ้า วี หนึ่ง นะ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเป็นหมัดอาคาสะเนาะก็จะเป็น เรียกว่าหมัดสำหรับ ผู้เริ่มต้นหรือว่ากลางๆเกมก็ใช้ได้อยู่นะครับนะเป็นหมัดระดับ Legendary นะครับ หมัดอาคาสะ อ่านี่เลยนะครับ ก็บอสอาคาสะจะเกิด ทุกๆตอนกลางคืนนะครับนะ จะเกิดอยู่ที่เกาะเอ่อ เกาะนี่เลยเกาะบนสุดนะครับก็ไปตีบอสอาคาสะที่เกาะมันเนาะโอเค ก็เดี๋ยวรีวิว skill เลยแล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าหมัดอาคาสะอ่ะสำหรับ skill แรกนะครับจะเป็นการต่อยรัวหมัดไปข้างหน้านะครับแต่ว่าใช้ เหมือนในเรื่องนะครับหมัดอะไรหมัดอากาศอะไรไม่รู้นะครับนะ ปั๊บอ่ะประมาณนี้เลย คือแบบ cooldown แป๊บเดียวนะครับนะ หมัดนี้จะมีแค่สอง skill นะครับนะ เพราะว่ามันเป็นหมัดระดับ legend เนาะ แต่ก็เอาไปใช้เล่นได้นะครับสำหรับ ผู้ผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย หาทำไว้ก็ได้นะครับน่าจะฟาร์มง่ายอยู่ นะครับ skill แรกก็ประมาณนี้เนาะอ่ะต่อมา skill ที่สองนะครับ จะเป็นการกางอันนี้ครับกางเกตเนี่ยเออ แล้วก็จะ buff damage แล้วก็ลด cooldown นะครับของ skill แรกเนี่ยคือแบบปล่อยได้รัวๆเลยนะครับเนี่ย นะ ประมาณนี้นะครับสแปมได้รัวๆเลย <laughs> มันก็ดูโกงอยู่นะ เออก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหมัดอาคาสะเนาะ หมดละนะครับมีแค่มี skill แค่นี้นะครับผมนะเอ่อส่วนหมัดเจ้า วี สอง ก็มาหาวิธีทำกันในเกมเอาเองนะครับนะผมไม่รู้อะไรเลยนะครับผมก็เลยบอกไม่ได้โอเคต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมรีวิว skill หมัดเจ้าเลยแล้วกันนะครับนะอ่าหมัดเจ้า วี สอง ครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับนะ มา เอ้ยเออเดี๋ยวขอรีวิวหมัดเจ้า วี หนึ่ง ก่อนผมลืมไปมัน rework มาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวรีวิว วี หนึ่ง ก่อนแล้วกัน มา <coughs> นี่ครับสำหรับ skill แรกของหมัดเจ้า วี หนึ่ง นะครับ จะเป็นการ กระทืบเท้านะครับผมนะ ปึ้งอ่าประมาณนี้เลยนะครับ skill ที่สอง อ๋อจะเป็นการเรียกฝนมาเนาะอันนี้ก็ปรับเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ skill ของหมัดเจ้า วี หนึ่ง เนาะก็จะมีอยู่สอง skill นะครับ มาต่อมา skill หมัดเจ้า วี สอง นะครับอ่า มา skill แรกนะครับจะเป็นการต่อยรัวๆไปข้างหน้าอย่างนี้เลยนะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับ skill ที่สองเนาะก็จะเป็นการคำรามนะครับนะ ก็เป็น เอ โอ อี นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับคำราม skill ที่สามก็จะเหมือน วี หนึ่ง เลยนะครับแต่ว่าจะใหญ่กว่าเนาะจะเป็นการเรียก ฝนลงมาเหมือนเดิมนะครับนี่ เอฟเฟกต์จะประมาณนี้เลยนะครับ นั่นแหละประมาณนี้นะครับนะ ต่อมานะครับ skill สุดท้ายแล้วจะเป็นการคล้ายๆแบบว่าระเบิดตัวเองนะครับนะอ่ะ ตูม อ่าเมื่อกี้แอนิเมชันโหลดช้าไปหน่อยนะครับเลยไม่ตรง เดี๋ยวใช้อีกรอบมา skill ที่สี่อีกรอบนะครับ ตุ้มอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหมัดเจ้า วี สอง เนาะมาต่อมาก็ถึง main หลักกันแล้วนะครับก็จะเป็นดาบเรนโกคุ วี สอง นะครับนะ ก็ วิธีการทำก็ไปหาดู กันในเกมเอาเองเหมือนเดิมนะครับนะ ผมจะ showcase skill เฉยๆนะครับนะ มาอันนี้ก็จะเป็นตัว ดาบโมเดลดาบของ วี สอง เนาะเออก็จะไม่เหลี่ยมแล้วนะครับของ วี สอง แต่ V แรกก็เหลี่ยมเหมือนเดิมนะอันนี้เป็น วี สอง ไง <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะ ก็เป็นดาบระดับ mythic นะครับผมนะดาบเรนโกคุ วี สอง เนาะมาก็ขออนุญาตรีวิว skill เลยละกันมาครับสำหรับดาบเรนโกคุ วี สอง นะครับ เอ่อ skill แรกเนาะ อาจจะเป็นการฟันรอบตัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวใช้อีกรอบ ดาบเรนโกคุนี่จะมีการเผาด้วยนะครับนะเออ เดี๋ยวใช้อีกรอบมุมสูงนะ อ่ะเป็นการฟันรอบตัวอย่างนี้นะครับนะแล้วก็มี damage เผานะครับ มาต่อมา skill ที่สองนะครับ จะเป็นการ slash ไปข้างหน้านะครับผมนะ เดี๋ยวใช้ให้ดูมุมสูงนะปึ๊บอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill สองเนาะ ต่อมา skill ที่สามนะครับ <coughs> จะเป็นการ อ่ะปาดอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็จะมีไฟเผารอบตัวเลยนะครับนะ skill เรนโงคุนี่เผามี มีการเผาไม่ทุกทุก skill นะครับนะ นี่เผา มาต่อมาก็จะเป็น skill ulti แล้วนะครับ skill V เนาะจะเหมือน วี หนึ่ง เลย แต่ว่าจะอลังการกว่านะครับนะ แล้วก็โหดกว่าด้วย อ่ะ โอ้ เชื่อว่าระเบิดโคตรใหญ่นะครับนะเดี๋ยวผมจะใช้อีกแบบให้ดูด้วยนะครับ มันสามารถใช้แบบว่า ใช้เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับนะถ้าถ้าคุณไม่แบบว่าไปชนคนก่อนนะ มาเดี๋ยวอีกแบบนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ มันถ้าคุณไม่แบบว่าไปชนคนมันจะใช้เคลื่อนที่อย่างนี้เลยนะครับ ยังปั่นไหนที่ อันนี้ต้องกระโดดนะครับ ถ้าคุณไม่กระโดดคุณจะจมน้ำตายนะเออกระโดด <laughs> อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับเรนโกคุ วี สองนะครับอ่าเดี๋ยวไป โชว์ skill ของ เอ้ยไม่ใช่ดิไปโชว์ฉายาของเรนโกคุหน่อยแล้วกันมานะครับ โอเค อ่าแล้วก็ ฉายาของคิรัวจะมีการปรับ stat มาด้วยนะครับ เพิ่มมานะครับ ก็จะกลายเป็นคูณ หนึ่งจุดเก้า เนาะของ ฉายาของคิรัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ของ ไม่มี อ่า ผมไม่มีของเรนโกคุนะครับ แต่ไม่เป็นไร ของเรนโกคุจะคูณเอ่อ damage แล้วก็ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ เป็นฉายา Demon Slayer เนาะอยากเห็นถ้าอยากเห็นเอฟเฟกต์เห็นอะไรเออไปตี drop กันเอาเองนะครับ ฉายานี้น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะ ไม่มีการเพิ่มเลเวลอะไรนะครับนะ เงิน Ruby ก็ตันเท่าเดิมนะครับอ่าแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ามี Roblox Premium นะครับของ Roblox นะ Premium ของ Roblox ก็จะได้คูณ Ruby แล้วก็ เอ็กซ์ พี แล้วก็เบลี หนึ่งจุดห้า นะครับนะ ก็จะ stack กับทุกอย่างที่มีคูณได้นะครับ <coughs> ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉายาแล้วก็เป็น game pass แล้วก็เป็นแบบว่าคูณเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับนะ stack กันได้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้เนาะเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะก็ไปละบ๊ายบายฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ